คุณบอกคุณมี spy อ้าว คุณเชื่อมจิตได้คุณใช้ spy ทำไมไม่เชื่อมจิตดูเอาเลยว่าเราทำอะไรเราพูดอะไร เรามี spy ใครอยู่ในมือเรามีสายลับนะคุณแม่ ก็ความจริงก็คือความจริงไงก็โป๊ะแล้วโป๊ะอีกไง แจ้งความสิบสี่คดีสู แต่บ่ไปให้ปากคำจักคดีเพื่อ กูอยากหัวเดี๋ยวส่งมาให้ทนายอนันต์ชัยบุญ ผู้กำกับสั่งย้ำเลยนะ เพราะพี่เปียกก็บอกเหมือนกันว่าให้ตำรวจสอบปากคำเขาเลย ต้องสอบนะไม่สอบผมไม่ยอมนะพี่เปียกบอกสอบเลยค่ะ เอาสิคะหลักฐานก็ไม่เอาอะไรไปให้ นะคะแค่ไปลงบันทึกประจำวันไว้ ไปเอาภาพข่าวเหรอคะคุณแม่ ฮะ สอบปากคำไปเลยอุ้ยขอบคุณสำหรับหัวใจแก้วนะคะ เออว่าพื้นเขาบัลละม้วนคืออย่างทุนเธอ รบกวนนะคะช่องนี้เป็นช่องสารแหน่เรื่องเชื่อมจิตอยู่แล้วนะคะใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านใครเบื่อก็เลื่อนผ่านเอออ้อก็จะมีเรื่องเล่าให้เล่าให้ฟังทุกวันแหละเพราะมันมีมาเรื่อยๆไง เธอเข้าใจไหม มันมีเรื่องให้เราสารแหน่เรื่อยๆไงบางคนบอกว่าทำไมคุณอ้อต้องจงเกลียดจงชังเขาก็ไม่นะไม่ได้จงเกลียดจงชังนะแต่อ้อรู้สึกว่าคนอย่างนี้นะคะคนแบบนี้ดื้อแบบนี้ต้องให้กฎหมายจัดการให้สังคมลงโทษ เออ ต้องให้สังคมลงโทษค่ะคุณเห็นอ้อทำเคสอื่นๆอ้อมาอะไรแบบนี้ไหม เพราะคุณไม่ยอมลงไงคุณไม่ยอมอ่อนเลยคุณมีแต่จะเอาชนะเอาชนะเอาชนะแต่ผลกระทบตกอยู่ที่ใครตกอยู่ที่ลูกของคุณไง คุณไปเชื่ออีแอดมิน คุณไปเชื่ออีแอดมินที่มันกำลังหาผลประโยชน์ในอนาคตข้างหน้าอย่างเงี้ยเหรอคุณไปเชื่อสิ่งเหล่านี้เหรอคุณไม่มีสมองคิดเองเหรอคะคุณแม่ โอ้ คุณต่างหากที่กำลังทำให้ลูกคุณอยู่ในสังคมไม่ได้คุณต่างหากที่กำลังให้ทำให้ลูกคุณเนี่ยถูกสังคมประณามทั้งที่ตัวคุณเองต่างหากที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังลูกทั้งหมดเด็กเขาไม่ได้ผิดอะไรเลยค่ะ คนที่ผิดคือผู้ใหญ่อ้อย้ำประมาณแปดร้อยรอบแล้วตั้งแต่ทำเรื่องนี้มาหกเดือน ย้ำทุกวันทุกข่าวที่พูด เด็กไม่ผิดอะไร คนที่ผิดคือพ่อแม่แอดมินทั้งหลายแหละตัวนี้ก็เป็นตัวเสี้ยมให้เด็กผิด โดนเหมือนกันทุกตัว รายชื่อมาเป็นหางว่าวเลยตอนนี้ มีหมด เนี่ยได้หมดอีที่เข้ามาแซะอ้อดีๆเนี่ยไอ้วัชรินเนี่ยนะอีใช้ชื่อ TikTok วัชรินเนี่ยที่เข้ามาด่าอ้อเนี่ยมึงบอกว่ามึงเกลียดกูมึงเข้ามาด่ากูทุกโพสต์เลยมึงเข้ามาดูกูทุกโพสต์เลยนะคะมีรูปหนังหน้ามึงด้วยชื่อนามสกุลมึงเรียบร้อยไหนดูซิ อ่ามา มีหมดเลยเนี่ย นะแอดมินรันเนี่ยนะอ่าแอดมินรันมาอีกมาอีกบุ๋งเบิกซื้อดูมีคนชื่อนามสกุลกูมีเมื่อกูคน นะแอดมินรันแอดมินนิดแอดมินแนนแอดมินเดือน นะแอดมินตัวตึงทั้งหลายแหล่คู่ผัวเมียนะแอดมินแอดมินตูแอดมินมีเมดซื้อจริงนามสกุลมีเมด เนี่ยหมูชายแอดมินตั้มแอดมินพรแอดมินหมอทีลูกชายสุดที่รักสุดหวง จากลูกชายสุดที่รักสุดหวงสร้างจากส้นตีนอุ๊ย เอาไหม <laughs> เขาพิมพ์มา เฮ้ย แอดมินอะไรเนี่ยแอดมินตั้ม แอดมินพรเมียแอดตู่ อ่าแอดมินหมอทีลูกชายสุดที่รักสุดหวงสร้างจากส้นตีนผู้ใดพิมพ์ไปกูอันนี้เขาอ่านตามเขานะ โหยังไม่ครบอีกโอ้โห แอดมินอะไรเนี่ยพรพัฒสอนเนี่ยคนนี้แม่ไม่ค่อยชอบเพราะไลน์ไปบอกพ่อไลน์ไปบอกกับพ่อว่าเป็นผู้ชายในสเปคว้าว <laughs> โอ้ยข้อมูลพวกนี้โอ้ย โอ้ย เอ๊ะข้อมูลพวกนี้มาจากไหนกัน แอดมินอะไรพรพัศพร คนนี้แม่ไม่ชอบเพราะไลน์ไปบอกกับพ่อว่าเป็นผู้ชายในสเปค ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีนะ ฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี เที่ยวมาร้องไม่เป็นว่ะ เที่ยวมาออดออดอซอทำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่วันว่า จะทุก ตั้งเพลงอย่างร้องไปทั่ว ว้าว ผู้ชายในสเปคไลน์หาพ่อบอกว่าเป็นผู้ชายในสเปค เอ่อ แอดมินแก้วอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแอดมินน้องหญิง น้องบอกเป็นองครักษ์สามือเออเป็นองครักษ์มือขวาองค์แสนสิริจันทรานาคราชซึ่งเป็นองครักษ์ประจำตัวของน้อง แอดมินรินเป็นคนที่นารีสวรรค์คู่กับนารูสวรรค์อ่าโอเค ครูครูอะไรไก่ๆสักอย่างหนึ่งคนที่ประมูลเสื้อสามแสนเลยได้เป็นน้ององค์เพชรไป นั่นไง แอดมินจิ๋ว รายชื่อทั้งหมดนี้อ้อจะมอบให้ตำรวจ แอดมินจิ๋วผู้ดูแลเสื้อผ้าพวงมาลัยรถบัสสายเปลตัวแม่ซื้อ ไอโฟน ให้น้องหน่วยซิลได้เป็นลูกตอนไปลาว แอดมินเดือนทำคลิปลง TikTok ดูแลเพจสร้างสร้างเพจสร้างแหม่มปลอมช่อง TikTok ที่เป็นรูปแหม่มโพธิ์ดำปลอมคือแอดมินเดือน อวตารหลายบัญชีคนนี้ที่ทิ้งผัวและลูก คนนี้อ่าคนที่นะสังเกตช่อง TikTok ที่เป็นรูป รูปอ่า อ่ารูปแหม่มโพธิ์ดำแอดมินเดือนนะคะ แอดมินเดือนนะเดี๋ยวเธอจะเราโดนนะคะคนนี้ อ่า แอดมินเล็ก ป้าที่ออกมาอัดคลิปว่าจะตกนรกถ้าใครว่าน้อง ว้าวโหรายชื่อเพียบเลยกูมีรูปทุกคน ขอบคุณนะคะขอบคุณสปายสายลับที่อยู่วงในตรงนั้นส่งมาให้พี่อ้อนะคะ เดี๋ยววันนี้ส่ง เดี๋ยววันนี้ส่งของสมนาคุณไหม อะไรวะ ยังเหลืออะไรอีกวะเนี่ยจะให้นี่เนอะ โอ้ เมื่อวานได้กระเป๋าแล้วเนาะเดี๋ยวส่งยาสีฟันให้ใช้สักโหลหนึ่งนะอันนี้เขาจับไม่ได้หรอกเขาจับไม่ได้เออเขาอาจจะจับได้ก็ได้เพราะว่าปากเราหอมเพราะคนพวกนั้นปากเน่า เดี๋ยวพี่อ้อจะส่งยาสีฟันไปให้ใช้สักโหลหนึ่ง นะ แต่ว่า ใช้แล้วอย่าไปกระซิบคุยกับพวกมันล่ะเพราะว่าปากเราจะหอมเกินไปเพราะว่าปกติพวกนั้นมันปากมันเหม็นนะคะ <laughs> เดี๋ยวรอยรับยาสีฟันกับพี่อ้อนะสายลับ โอเค อ่านต่ออืม แอดมินหมูชายผัวครูสาวอ่าโอเค อ๋อแอดมินสายไฟตัวตึงนะคะ แอดมินแนนอ่านั่นน่าคนนี้เป็นแอดมินตีอ่าอ่าอ่าได้ชื่อมาแล้ว บทความนี้เป็นบทความแบบแอดมินฟังแล้วสะเทือนใจร้องห่มร้องไห้กันใหญ่แต่ หนูเฉยๆค่ะพี่ตอนอยู่หนูเฉยๆคือหนูอยู่ในกลุ่มอยู่หนูเฉยๆนะ มันมีหลายอย่างมากนะคะอ่าแล้วก็ นี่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 เขาเรียงมาให้หมดเลยแอดมินนิตยาแอดมินตี อ่า หมอทีอะไรสักอย่างหนึ่งเออเยอะหมดเลย อ่านี่พาวันนี่คือเจ้าของช่ององครักษ์พิทักษ์ธรรมนะคะเนี่ยโดนแน่ๆค่ะอันนี้ส่งไปแล้วนะคะ อ่า แอดมินทิปใหญ่นะคะที่ไปลาวแล้วองค์เพชรบอกเป็นลูกอ่า แอดมินพจน์นี่อยู่ภูเก็ตนะคะรู้จักกับหลุย แอดมินโอนะคะ ที่อยู่อมก๋อยเอาลูกสาวไปด้วยตอนหลังลูกสาวได้เป็นลูกอมเพชรคนนี้เป็นคนถ่ายคลิปให้ เดือน ตอนจะโอนเงิน เจ็ดพัน เข้า True Money และเป็นคนถ่ายว่าตอนนี้ให้ True Money ของน้อง ให้ True Money ของน้องมีเงินแสนห้ากว่า คนนี้แม่ไม่ค่อยชอบเพราะไลน์หาพ่อคนไหนวะอ๋อนี่ไงเอ้ยเห็นหน้าแล้วด้วยอ่ะ
สวัสดีค่ะ พัดสอนค่ะ
ให้ฟังเสียง
รู้จักท่านอาจารย์น้องไนซ์นิรมิตเทวจุติได้ทาง YouTube ค่ะ
โอ้ยถูกค่ะ
ตอนนั้นก็มาสะดุดกับธรรมะที่ท่าน พูดไว้ คือ จิตนั้นไม่มีอะไรดู แต่สิ่งที่ดูคืออารมณ์
เอาเถอะเถอะเถอะ
อันนี้เป็นธรรมะชั้นสูงมากนะคะ
จะไปรักผัวเขาไม่ได้นะคะคุณพี่
คนที่ปฏิบัติ
ทำขั้นสูงแต่ไปแอบผัวรักผัวเขาไม่ว่าเป็นเป็นสเปคในผู้ชายในสเปคไม่ได้นะคะคุณพี่
เพื่อหวังความพ้นทุกข์ จะเข้าใจประโยคนี้ได้อย่างดีเลยค่ะ
ฮันน่ะฮันน่ะ
เพราะ การที่จะแยกจิตจากอารมณ์นั้น
ฮันน่ะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ฮันน่ะ
เพราะคนทั่วไปอย่างเราเราท่านท่านก็จะคิดว่า
ฮันน่ะ
อารมณ์คือเรา
ฮันน่ะอารมณ์คือเรา
เราคืออารมณ์
เราคืออารมณ์
ความคิดคือเรา
ฮันน่ะ
เราคือความคิด
โอ้น่ะ
ใช่ไหมคะ
โอ้ใช่ใช่ใช่แต่
แต่ ถ้าอาจารย์สอนให้ แยกจิต ออกจากอารมณ์
เฮ้ยน่ะ
และต้องรู้เท่าทันก่อนอารมณ์เกิด
โอ้
เพื่อจะได้ไม่เกิดกรรม
เออ
เป็นการที่ ตัดภพตัดชาติ
คนอ่ะ
เวียนว่ายตายเกิดค่ะ ฉะนั้น
เออ
ธรรมะของท่านอาจารย์จึงลึกซึ้งมาก ส่วนตัวแล้ว
นั่นน่ะ
ศรัทธาท่านอาจารย์มากค่ะ
ใช่เหรอสถานะจัดใช่เหรอ
ก็เลยอยากเชิญชวนทุกท่าน เปิดใจ ลองมาศึกษาปฏิบัติ
เออเนาะ
ตามท่านอาจารย์นะคะ รับรองว่าได้ผล เกิดประโยชน์
นั่นน่ะ
กับทุกๆท่าน แน่นอนค่ะ เชิญชวนนะคะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์น้องจะรู้ไหมว่าเขาแอบรัก <laughs> พ่อของอาจารย์น้อง ไลน์หาคุณพ่อบอกว่าเป็นผู้ชายในสเปค ว้าว คุณแม่เอาเขาไว้ทำไมเป็นหอกข้างแคร่ครับคุณแม่ ฮะ เอาตายแล้ว แอดมินรันเลิกกับผัวอีกคนเพราะผัวและครอบครัวไม่เชื่อเรื่องที่แอดมินลำแอดมินรันเข้าไป เอาสิกูมีข้อมูลทุกคนนะเอาสิ เล่นกับใครไม่เล่นนะ สายลับเอาอยู่ในนั้นแหละ เชิญชวนทุกคน เข้ามานะคะ แอบรักผัวชาวบ้านเขา ธรรมะจริงๆหรอ เข้าไปนี่จริงๆหรอ ฮะ มันใช่เหรอวะ ไม่เอาไม่พูด คุณพ่อรู้ไหมคะ ว่าคุณพ่อ เป็นสเปคของพรเลย